สวัสดีครับโค้ชเอครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อืม
วันนี้อยากจะมาชวนโค้ชเอคุยถึงคำถามที่ลูกค้ามักจะถามบ่อยๆอะครับ และเป็นคำอธิบายที่โค้ชเอคิดว่าจะเกิดประโยชน์กับลูกค้าครับ
ครับ ครับผม
ฮะอันดับแรกเลยคือโค้ชเอบอกว่าตัวเองใช้เรื่องของ Facilitative Coaching Process ก็คือตัวเองเป็น
ครับ
FA Coach
ครับ
ถ้าอธิบายสั้นๆน่ะ FA Coach ของโค้ชเอครับมีจุดเด่นที่ตรงจุดไหนอะครับ
ครับผม ฟาโค้ดมีจุดเด่นที่ตรงจุดไหนฟาโค้ด ของผมก็คือ จะ ทำให้ ผู้เรียนนะครับได้เอาประสบการณ์ของตัวเองประสบการณ์ของเพื่อนๆร่วมห้องเนี่ย มา พิจารณาแล้วก็สังเคราะห์ให้เกิดการเรียนรู้ของตัวเองเพื่อนำไปสู่พฤติกรรมใหม่ครับอาจารย์
อืมโอเค แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เขาเกิดพฤติกรรมใหม่ตรงนี้ได้อะครับ
พฤติกรรมใหม่จะเกิดจากอะไร พฤติกรรมใหม่เกิดจาก การที่เขาได้ เรียนรู้สิ่งใหม่นะครับ RA เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า เราใช้ แก่นของมันคือ transformative learning ในกระบวนการฟาโค้ดนะครับ transformative learning คืออะไรบ้าง
อือหือ อือหือ
transformative learning ก็มีประสบการณ์ การ reflect แล้วก็การสร้างคอนเซปต์ใหม่ แล้วก็สู่การนำไปประยุกต์ใช้ ประมาณนี้ครับ คราวนี้พฤติกรรมใหม่จะเกิดจากอะไร พฤติกรรมใหม่เกิดจากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก่อน ประสบการณ์ได้จากอะไรบ้าง ประสบการณ์ได้จากกิจกรรม ประสบการณ์จาก ชีวิตการทำงาน หรือว่าประสบการณ์จากสิ่งต่างๆที่เราได้เคยเรียนรู้มาในอดีตเนี่ยครับ ประสบการณ์ แต่แล้วเราก็จะมา discuss ร่วมกันกับเพื่อนในห้องว่า ประสบการณ์เนี่ยมันให้แง่คิดอะไรเราบ้าง
อืม
ประสบการณ์เนี่ย ในหัวข้อนั้นๆที่เราไปสอนเนี่ย เรามีประสบการณ์อะไรบ้าง
อืม
มันมีองค์ประกอบยังไง มี ข้อดีข้อเสียยังไงในประสบการณ์นั้นนะครับ เพื่อที่จะมาสังเคราะห์ เกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่
อืม
ความคิดใหม่เกิดขึ้น การสังเคราะห์เกิดจากการที่เราได้ เล่าในสิ่งเดิมที่เราได้ มีมา เหมือนการสอบ การสอบก็คือเราอ่านหนังสือเราทบทวนไป แต่ว่า เราได้มีโอกาสเขียนลงบนกระดาษคำตอบ หรือว่าเราได้ตอบ คำถามต่างๆเนี่ยครับ อันนั้นก็คือทำให้เป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้เราได้ คอนเซปต์ใหม่ เป็นหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเกิดการตกผลึกบางอย่าง หรือ 2 การที่เราได้ฟังหลายๆครั้งนะครับ ฟังจากเพื่อนต่างๆ ฟังจากเพื่อนหลายๆคนเนี่ย แล้วเราก็มาเปรียบเทียบกับ ชุดประสบการณ์เดิมของตัวเอง มันจะเริ่มมีการ ปรับ ประสบการณ์เดิมของตัวเองเข้ากับสิ่งใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้ อันนี้ก็จะเกิด concept ใหม่เกิดขึ้น หลังจากที่เกิด concept ใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำไปทดลองใช้ ซึ่ง ในกระบวนการ FAR ก็จะ ใช้กิจกรรม ในการที่ทำให้เขาได้ใช้พื้นที่ห้องเรียนเนี่ยในการนำไปทดลองใช้ดูว่า สิ่งใหม่ที่เขาได้เรียนรู้ สิ่งใหม่ที่เขาได้ ตกผลึกมาเนี่ย ถ้าลองเอาไปใช้เนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเราก็กลับมาย้อนมุมเดิมว่า หลังจากที่เราไปใช้เนี่ยมันมีประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ จากประสบการณ์เราก็มา discuss กันมา reflect กัน แล้วก็ตกผลึกสิ่งใหม่ก็จะเป็น หมุนวนเป็นเกลียวอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อืม
จะทำให้ สิ่งนี้จะทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้ง นำไปประพฤติใหม่ แล้วก็เกิดการนำกระบวนการที่ได้เนี่ยครับ สร้าง ชุดการที่เราอยากจะไปเรียนรู้ในชีวิตประจำวันด้วย
ครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ
ครับ